สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีสามารถมาฟังคลิปนี้ได้ด้วยกันนะคะสำหรับราศีมังกรนับตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ นับแบบโหราศาสตร์ไทย วันนี้มาดูดวงกันดาวพระอังคารย้ายนะคะ ย้ายยกเข้าสู่ในภพเรือนสิงห์นะคะ เป็นภพเรือนมานะ ซึ่งในดีมีเสียในเสียไม่ดีอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ มาดูกันว่าเราจะตั้งรับอย่างไร เมื่อดาวพระอังคารยกเข้าสู่ในภพเรือนสิงห์วันที่ 6 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นะคะ มาดูกันว่าเมื่อคุณเร่งปรับสมดุล เมื่อคุณเร่งปรับกลยุทธ์ตัวเองแล้วสู้แล้วดีในเรื่องใดนะคะ หรือว่าเรื่องใดที่คุณจะต้องตั้งรับและระมัดระวังนั่นเองนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่ กินนารีกินนาราทาโร่นะคะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ ไพ่ บอกราศีและปีนักษัตริย์กับบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับดวงชะตาของคุณด้วยนะคะเพื่อนๆ มาเริ่มกันเลยมาแบบซอฟๆแต่ว่าอ่านให้ละเอียดนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้น้อมรับแต่พลังงานดีๆ รับแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ ไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ หากถ้าว่า ความออกมาไม่ดีนะคะ เรารู้ก่อนเราจะได้ปกป้องก่อนที่ปัญหามันจะเกิดขึ้น หรือเรารู้ก่อนเราจะได้ สำเร็จก่อนนั่นเองนะคะ โอ้โห ดีมาก อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้นะ พลังงานเนี้ย พลังงานของ The Empress นะนะคะ เพื่อนๆ พลังงานดีนะคะ พลังงานของเพศแม่ พลังงานของผู้ที่ให้ ความกินดีอยู่ดีแล้วแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้ บางคนอาจมีเกณฑ์การได้บุตรด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นแม่อยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องของความเป็นอยู่หรือว่าความสมบูรณ์พูนผล เนี่ยนะคะ ความสุข ความสะดวกสบาย เรื่องของอาหารการกินคุณจะไม่ได้อดเลย แม้กระทั่งจนไปกระทั่งถึงเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะคะ โอกาสอันดีที่คุณจะได้รับในช่วงเวลานี้นะคะ รับเอาไปเลยนี่ดีมาก ไพ่จักรวรรดินี จักรพรรดินีนะ <laughs> ไพ่จักรพรรดินี เหนื่อยหน่อย แต่นั่นคือศักยภาพความสามารถของคุณที่คุณจะบ่งบอกให้โลกรับรู้ว่ากว่าคุณจะได้มาขนาดนั้นน่ะ คุณต้องเหนื่อยกับอะไรบ้างนะคะ คุณต้องทำอะไรบ้าง คุณต้องแบกรับอะไรต่อมีอะไรมากมายหลายอย่างนะคะ ช่วงเวลานี้อาจมีเกณฑ์การต้องรับผิดชอบเยอะหน่อยกับพลังงานของเพศแม่ แม่ก็ต้องมีแต่ให้นั่นแหละนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเช่นนั้นนั่นแหละ นี่คือพลังงานของการแบกรับ ค่าใช้จ่ายทุกค่าเลยนะคะ เป็นคนที่มีค่าเยอะนะ <laughs> พลังงานนี้นะ เป็นชาวเดอะแบกนะคะ ในตำแหน่งของภพเรือนกดุมภะการเงินรายได้ผลประโยชน์ คุณอาจจะมีเกณฑ์การต้องจับจ่ายเงิน หรือว่าต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบทั้งองค์กรการงานทั้งในครอบครัวร่วมด้วยก็ได้นะคะ สิ่งใดที่คุณทำอะไรไว้นะคะสิ่งใดที่คุณทำการงานอะไรไว้ดีแล้วหรือว่าแม้กระทั่งกับการเข้าหาผู้คนแล้วคุณแบบ เพียรที่จะ ปลูกมีเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีแล้วปลูกร่วมกันอะไรแบบนี้ด้วยความไมตรีจิตอะไรแบบนั้นนะคะร่วมกับการเข้าสังคมของคุณหรือเพื่อนพ้องช่วงเวลานี้เป็นเกณฑ์การเป็นทางที่ดีเช่นหากคุณทำอะไรไว้กับใครดีแล้วการกระทำที่คุณทำเอาไว้มันจะส่งผลในช่วงเวลานี้แหละนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของความรู้สึกนะคะเรื่องของการกระทำที่คุณทำเอาไว้เช่นคุณเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนบ้านมีอะไรก็ไปมาหาสู่แบ่งปันกันอะไรแบบนี้ที่คุณมีกินมีใช้แล้วคุณแบ่งปันคนอื่นเขาด้วยความที่แบบเนี้ยแล้วคุณก็ไม่อดหรอกเพราะด้วยความที่คุณสมมติคุณมีปลาตัวหนึ่งคุณมาแกงแล้วคุณแบ่งไปให้ข้างบ้านอะไรเงี้ยวันหน้าเขาก็มีแกงอะไรเขาก็มาแบ่งคุณเช่นเดียวกันมันก็เป็นเช่นนั้นสิ่งใดที่คุณทำเอาไว้ดีแล้วมันจะส่งผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวในเรื่องของความรู้สึก ความเป็นมิตรกัลยาณมิตรกับเพื่อนพ้องหรือการเข้าสังคมของคุณหรือคุณทำอะไรไว้ร่วมกันกับเพื่อนธุรกิจอะไรต่อมีอะไรช่วงเนี้ยของเก่าที่คุณทำอะไรค้างๆเอาไว้นะช่วงนี้แหละมันจะผลิดอกออกผลที่คุณได้เก็บเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์เหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าเวลาที่คุณได้ผลประโยชน์มากับการเนี่ยนะคะเหนื่อยหน่อยกับบางสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบแต่เวลาที่มันได้คืนกลับมาแล้วเก็บเกี่ยวระยะยาวไปเลยเนี่ยนะคะเพื่อนๆเก็บกินไม่หมดเรียกว่ากินไม่หมดหรอกนะคะพลังงานนี้นะคะ การเข้าสังคมของคุณเป็นเกณฑ์การในทางที่ดีนะคะสำหรับ7เหรียญ Seven of Pentacles ครอบครัวคุณอาจจะเป็นบุคคลที่ใจดีชอบช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยเหลือ เพื่อนชอบช่วยเหลือคนในครอบครัวแต่เนี่ยคือพลังงานของคนในครอบครัวญาติพี่น้องเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ว่าคุณเองก็ ถามว่าเพราะด้วยเหตุที่คุณใจดีและชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือชอบให้นี่แหละตัวตนของคุณเองก็เลยต้องแบกรับภาระในจุดนี้เนี่ยนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเองเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวออกไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลเองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยด้วยความที่ว่าความใจกว้างความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจของคุณในตัวตนของคุณเนี่ยนะคะก็เลยต้องแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างบางทีแบบก็ด้วยความสงสารด้วยความเมตตาพี่น้องอะไรแบบเนี้ยนะคะเดี๋ยวออกเองเดี๋ยวจัดการเองอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณก็เลยแบบเป็นคนใจดีเป็นบุคคลที่ชอบแบ่งปันทีนี้หากถ้าว่าคุณเข้าถูกทางพระภูมิเจ้าที่พบเรือนเจ้าที่บ้านของคุณเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ภาวะเนี้ยถ้าเกิดคุณเข้าถูกทางคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์นะคะอาจจะหายเหนื่อยไปเลยก็ได้ถ้าเกิดสวดมนต์สวดพรทำบุญกุศลให้กับคุณเจ้าที่นะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้อาจมีเกณฑ์การต้องซ่อมบำรุงหมดเงินไปกับการดูแลบ้าน จับจ่ายโน่นนี่นั่นอยากได้นี่นั่นอะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นความรับผิดชอบที่ว่าคนในครอบครัวมีบุตรหลายคนต้องส่งเรียนหรืออะไรแบบนี้นะบางคนก็อาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อยบางคนอาจจะจ่ายให้น้อยหน่อยใครที่น้อยหน่อยก็มีค่าเทอมน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่ยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าใครที่โตมาก็มี ก็ต้องได้เยอะหน่อยเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะต้องจับจ่ายเยอะอะไรแบบนี้ถ้าใครมีลูกหลายคนอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่เป็นญาติพี่น้องเป็นญาติเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานร่วมกันนะคะเป็นแบบครอบครัวแล้วทำงานในครอบครัวยังหมายถึงว่าคุณเองต้องรับผิดชอบทุกอย่างเลยก็อาจจะเป็นแบบตัวตั้งตัวตีเป็นหัวหน้าบ้านอะไรแบบนี้ต้องดูแลทุกอย่างแล้วก็ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งเนี่ยเพราะว่าพลังงานของคุณใหญ่มากนะเนี่ยพลังงานเนี่ย พลังงานของเพศแม่และแม่ใหญ่ซะด้วยนะไม่ได้แม่เล็กๆนะคะ ที่ต้องดูแลทุกอย่าง The Moon การเริ่มต้นมีความวิตกกังวลมีความ เกี่ยวเนื่องกับสภาวะอารมณ์นะคะมันเป็นอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงร่วมด้วยก็ได้เกี่ยวกับสภาวะของความวิตก แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคิดมากกุ้มไปเองวิตกกังวลไปเองมันอาจจะไม่เกิดเรื่องในสิ่งที่ว่าคุณกำลังคิดอยู่มันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าความวิตกกังวลนะคะมีย่อมมีนะคะ มีเกณฑ์การปะทะมีเกณฑ์การมีคู่แข่งเหมือนอุปสรรคนะคะเพื่อนๆสำหรับ5คทา5ไม้เท้ามีอุปสรรคมีคู่แข่งอรินะคะเพื่อนๆเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละคุณปะทะทิ่มแทงข้างหลังที่จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ในจุดนี้ที่มองดูว่าบางทีคุณอาจจะกังวลกับจุดเรื่องนี้แหละกับการเริ่มต้นใหม่ของคุณร่วมด้วยก็ได้นะคะมีความวิตกกังวลหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของการเงินร่วมด้วยนะคะ ดูเหมือนแล้วว่าความวิตกกังวลนี้อาจจะมาจากคนในครอบครัวซะเป็นส่วนหลักนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นเรื่องของเพื่อนพ้องหรือคนในสังคมนะยังถือว่ายังได้ประโยชน์ที่ดีต่อกัน หากถ้าว่าเป็นพี่น้องนะบางคนอาจจะพึ่งพาได้บางคนอาจจะพึ่งพาไม่ได้นะคะ คลายความกังวลลงไปนะคะโอ้ไพ่ความรักดูเหมือนว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นความรักเกี่ยวกับคู่รักร่วมด้วยถ้าใครที่มีคู่แล้ว อาจจะวิตกกังวลต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคเรื่องของความรักร่วมด้วยหรือว่าค่าใช้จ่ายกับคนในครอบครัวนี่แหละนะคะเนี่ยหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนรักคู่ครองที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็ได้อาจจะหมดเงินไปกับการต้อง ซื้อ หรือพาคนรักไปหาหมอซื้อหยูกซื้อยาอะไรแบบนี้นะคะอาจจะต้องรับผิดชอบเรื่องของสุขภาพของบุคคลอันเป็นที่รัก ถ้าเกี่ยวกับความรักยังหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเป็นคนขี้โรคก็ได้หรืออีกนัยยะหนึ่งที่แบบต้องมองแบบสุดขั้วเลยจริงๆคืออาจจะเป็นภาวะของการสูญเสียอะไรแบบนี้นะคะแล้วสูญเสียมาก่อนหน้านี้แล้วอาจจะภาวะเนี้ยยังวิตกกังวลกับเรื่องเก่าๆที่มันยังมาเป็นอริให้กับคนที่ทำให้เป็นอุปสรรคให้คุณต้องคิดมากกุ้มเครียดและวิตกกังวล เนี่ยนะคะหลายเรื่องหลายราวก่อนหน้านี้อาจเคยแบบอยู่เคียงข้างกันและคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการหาทำมาหากินอะไรแบบนี้ถ้าคุณแบบอยู่โดยลำพังคุณอาจจะต้องรับผิดชอบคนเดียวโดยการพลัดพรากไม่ว่าจะจากเป็นจากตายนี่แหละภาวะของการพลัดพรากการสูญเสียเนี่ยนะคะแต่หากว่า คุณ ลืมหรือว่าทิ้งละทิ้งให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆบางทีอาจจะหมายถึงเรื่องของสิ่งอันเป็นที่รักถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักคนรักคู่ครองน่ะมันยังหมายถึงข้าวของเงินทองของคุณที่คุณแบบรักมากหวงแหนมากอ่ะมันพัดพาไปมันสูญเสียไปอะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีกับจุดนี้อะไรแบบนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะข้าวของเงินทองก็ของนอกกายไม่ตายเราก็หาใหม่เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งนะคะ ขอแค่ว่าดึงกำลังใจกลับมา สี่เหรียญสี่เหรียญเป็นผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวยแต่ว่าคุณเห็นไหมคะเนี่ยเขาต่อเนื่องเนื่องด้วยความที่ว่าสี่เหรียญเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยมันหมายถึงว่าคุณเองเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมั่งคั่งแต่จะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพรับผิดชอบเรื่องของสุขภาพหนึ่งในนั้นก็คือคนรักหรือบุคคลอันเป็นที่รักของคุณก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่คนรักคู่ครองเพราะว่าตำแหน่งของปัตตานียังเกี่ยวเนื่องกับบุคคลอันเป็นที่รักร่วมด้วยนะคะ โอ้หันหลังให้เลยแต่ไปต่อนะความรุ่งเรืองของคุณอะไรที่ไม่ดีต่อใจก็ยอดเยี่ยมไปเลยแหละนาทีนี้นะคะเพื่อนๆบอกไปเลยว่า ต่อให้คุณจะวิตกกังวลกับการเริ่มต้นสักแค่ไหนเมื่อคุณมาดูคลิปนี้คุณคิดได้เมื่อไหร่และคุณจะหันหลังให้กับเรื่องราวแย่ๆจบสักทีเถอะเรื่องราวแย่ๆที่คุณแบบจมปลักอยู่ต้องสู้กับตัวเองต้องสู้กับสภาวะความคิดหรือว่าอะไรตัวนี้อะไรกับตัวเองแต่ พร้อมนะพร้อมที่จะก้าวไปในยังหนทางที่ดีกว่าเดิมเนี่ยนะคะหันหลังให้กับเรื่องราวแย่ๆแล้วจบลงได้เลยนี่แล้วไปต่อในหนทางที่ดีที่จะพาให้คุณรุ่งเรืองเพราะว่าต่อให้ไพ่ใบนี้ไม่ดีแต่ว่าก็ทับตำแหน่งที่ดีแล้วจะพาคุณแบบเห็นไหมคะเล็งกับไพ่ที่ดีซึ่งสิ่งใดที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละมันจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวให้คุณได้ชื่นใจกับทุกการกระทำที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้ ราชาถ้วยพลังงานของราชาถ้วยเป็นผู้ที่ฉลาด และเติบโตมากสุขุมรอบคอบทุกสิ่งวางตัวเป็นคนที่ในหน้าที่การงานคุณอาจจะ เข้าเรียนกับ6เหรียญ6เหรียญนี่การแบ่งปันไม่เท่าเทียมหรือว่าอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอาจจะ เรียนรู้จากการที่จะให้แต่ละคนของคุณไม่เหมือนกันไม่เท่ากันใครขยันถ้าคุณเป็นหัวหน้างานคุณก็ให้คนนั้นเยอะกว่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณฉลาดพอ ความฉลาดในการงานของคุณเติบโตและเติบใหญ่มากขึ้นแล้วเรียนรู้กับการทำทุกอย่างด้วยความอดทนและวางตัวเป็นนะคะหนักแน่น งานหลักของคุณจะได้ เยอะได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณร่วมด้วยนะคะเพื่อน Page of Wands พลังงานของ การได้รับข่าวสารนะคะเด็กน้อยถือคทานะคะเพื่อนๆการได้รับข่าวสารมันครั้งนี้แหละเมื่อคุณได้รับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างรู้สึกแบบโอ้ไม่ไหวแล้วถ้าเกิดคุณไม่เรียนถ้าคุณไม่เรียนรู้ไม่เติบใหญ่มากขึ้นให้ เช่นถ้าเรื่องของ ผลประโยชน์ ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลคนเดียวที่ไม่มีใครไม่อาจมีใครมาช่วยคุณเหลือคุณได้คุณอาจจะต้อง ละทอนลงไปอะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องจับจ่ายแต่หากว่าสิ่งใดถ้าคุณมีคนพอที่จะช่วยเหลือคุณได้คุณก็ต้องให้คนอื่นคอยช่วยเหลือในค่าใช้จ่ายสิ่งเหล่านั้นหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนมันจะเป็นการดีเนี่ยนะคะแล้วคุณก็จะ นี่คือการเริ่มต้นการกระเตื้อง แต่ว่ามีความวิตกกังวลถ้าเกิดงานหลักของคุณเนี่ยมันได้ไม่ดีไม่ได้คือได้มันพอไปได้แต่ว่าได้ไม่เต็มร้อยนะคุณอาจจะอยากทำอะไรเพิ่มเติมแต่คุณก็ยังมีความวิตกกังวลกับการที่จะทำอะไรเริ่มต้นกับการกระทำใหม่ของคุณหรือว่างานเสริมเนี่ยนะคะ ยังมีความวิตกกังวลแต่ก็กระเตื้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าความรับผิดชอบต้องจับจ่ายเยอะต้องหาให้ทันกับค่าใช้จ่ายคุณก็จะลุกขึ้นสู้แล้วก็ลุกขึ้นทำคลายความวิตกกังวลออกไปนะคะเพื่อนๆความกังวลทำให้เสื่อม อีกนัยยะหนึ่งนะคะที่ลืมอ่านให้ถ้าหากว่าเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์ถ้าเกี่ยวกับบุคคลอันเป็นที่รักเช่นคุณจะได้มรดกจากบุคคลอันเป็นที่รักเพราะว่าตรงนี้เป็นการได้รับไม่เท่าเทียมยังหมายถึงว่าเห็นไหมคะเพราะว่าไพ่ใบนี้สี่เหรียญเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยแต่ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งของภพเรือนมรณะซึ่งได้เงินมาจากการสูญเสียการพลัดพรากร่ำรวยมาจากการสูญเสียพลัดพรากแต่ว่ามันมีเกณฑ์การทะเลาะมีอริก็นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้มรดกแต่ว่าก็อาจมีเกณฑ์การทะเลาะกับใครอาจจะหมายถึง บางคนอาจจะได้มาคนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีมรดกแล้วเกี่ยวเนื่องกับญาติพี่น้องเขาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคบ้างอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะต้องไป ทำดำเนินการเหนื่อยใจเรื่องของการทำดำเนินการเรื่องของมรดกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ มันก็จะกระเตื้องมากขึ้น The Lover นะมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพราะว่าดูเหมือนแล้วว่า คุณอาจจะได้มากหรือได้น้อยกว่าก็ได้แต่การกระเตื้องของคุณกับการเริ่มต้นเนี่ยโชคลาภลอยที่จะได้มาจากการได้รับมรดกหรือได้มาจากคนรักนะคะเพื่อนๆพลังงานนี้ก็คือทุกข์ใจลำบากใจที่จะต้องไปดำเนินเรื่องดำเนินการหรือมีคู่แข่งเป็นญาติพี่น้องเขาหรืออะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า The Lover ทับภพเรือนวินาศนะคะทุกข์ใจลำบากใจมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของผู้รักคนรักอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละอาจจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเนี่ยมันโยงถึงกันได้อยู่ถ้าเกี่ยวเนื่องกับการเงินที่ได้มาจากบุคคลอันเป็นที่รักนะคะ เดี๋ยวมาสรุปไพ่ใหม่ให้ก่อนนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคลายความวิตกกังวลหรือว่าปล่อยเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนะคะเรื่องราวแย่ๆทุกสิ่งไม่ต้องเก็บมาคิดและมาใส่ใจนะคะ แล้วอะไรที่มันหนักหนาจนเกินไปแล้วก็ต้องปล่อยวาง อะไรไม่ควรจับจ่ายไม่ควรใช้ไม่ควรลงทุนเราก็ไม่ควร แต่เนี่ยยังหมายถึงว่าสมบัติเก่าเก็บที่คุณจะได้ที่คุณ ทำมาร่วมกันกับคนรักน่ะนะคะ มันอาจจะ มีปัญหา หรือทำให้คุณรู้สึกลำบากใจกับการที่จะต้อง ทำดำเนินการเรื่องการรับมรดกน่ะนะคะเพื่อน ดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไพ่อรินะเขาทับภพเรือน ไพ่ห้าคทาทับภพเรือนอริซึ่งอาจจะหมายถึงว่าพร้อมที่จะปะทะนะคะเพื่อนๆดูด้วยไพ่ธรรมะกันนะคะ จะบอกอย่างไรนะคะ เมื่อดาว พระอังคารไปทับภพเรือนมรณะนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะเพื่อนๆเพราะดาวพระอังคารเขาพร้อมรบพร้อมสู้ มีความกล้าหาญกล้าที่จะ เผชิญกับทุกอย่างความกล้าในจุดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้ากล้ามากไปอ่ะมันอาจจะเป็นภาวะของการที่จะสูญเสียมากกว่านะคะ โอ้โหพ่อแม่กาลีไม่ยอม <laughs> ไม่โกงใครหรอกแต่ไม่ให้ใครโกงอ่ะเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าคุณจะฟันโชว์ได้นี่มาสิ <laughs> นี่อย่าล้ำเส้นชนะเธอนี่นะคะใครก็จ้างไม่สนไม่แคร์คุณจะอยู่เหนือภูตผีปีศาจเป็นอำนาจของสตรีที่ เข้มแข็งมากกล้าหาญมากนะคะไม่ยอมอะไรใครง่ายๆหรอกไม่เอาเปรียบใครนะแต่ไม่ให้ใครเอาเปรียบด้วยเนี่ยนะคะพลังงานนี้นะคะช่างดีเหลือหลายใครจะทำของใส่คุณนี้บอกเลยสะท้อนนะคะเนี่ย อะไรเป็นภาวะของความที่แบบกล้าหาญมาก ดุเดือดมากดุอย่างโหดนะ <laughs> โอ้ยโหดเกินนะคะกระเด็นออกมา2ใบ ไพ่ใบนี้นะคะเรามันระวังผู้ที่จะมาทิ่มแทงหักหลังนั่นแหละเองที่บอกไปนั่นแหละก็ต้องระมัดระวังเอานะคะเพื่อนๆจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหรือสมบัติอะไรนี่แหละแล้วคราวนี้ถ้ายิ่งไพ่ใบนี้ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรัก การเงินหรือเอามรดกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ยังหมายถึงว่าคุณเองต้องไม่ให้ยืมใครยืมเงินช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินคดโกงเงิน ยิ่งใครเป็น ลูกที่ไม่ได้กตัญญูรู้คุณเบียดเบียนพ่อแม่น่ะนั่นแหละเนี่ยวิบากกรรมเนี้ยต้องระมัดระวังนะคะนี่ นะคะ ชูชกนะคะร้องขอนะคะเราจะได้ดังนั้นแต่ว่าหากการร้องขอต้องร้องขอดูบารมีตนด้วยนะคะมันอย่าขออะไรที่ใหญ่เกินตนนะมันอาจจะไม่ได้ดังนั้นเห็นนะคะด้านล่างเนี่ยท้องแตกใจนะ <laughs> อย่าขอเยอะเกินบารมีตนนะคะแต่บางคนอาจจะบอกไม่ค่อยชอบร้องขออะไรใครหรอกขอแค่ว่ามันหนักสุดๆแล้วถึงจะร้องขออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ชอบร้องขออะไรจากใครอย่างง่ายดายเอาไว้แบบให้มันสุดๆก่อนแล้วค่อยแบบร้องขออะไรแบบนั้น พลังงานของชูชกคือบางคนอาจจะมีคู่ที่เป็นแบบ วัยต่างกันนะคะแล้วก็เป็นบุคคลอันเป็นที่แบบรักคู่มากตามอกตามใจคู่นะคะพนอคอเคลียร์ให้แบบทุกสิ่งตัวเองลำบากก็ช่างแต่ว่าขอมาได้ได้มาก็ให้กับคนรักหมดอะไรแบบนี้นะคะ <coughs> บางทีคุณอาจจะถูกการร้องขอบางคนอาจจบเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือพัดพรากไปอาจมีคนมาขอความรักใหม่จากคุณได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าคุณจะลำบากใจเพราะคุณยังลืมไม่ได้เพราะว่าไพ่ The Lover ไปทับภพเรือนวินาศมันยังลำบากใจนะคะเพื่อนๆ หรือเรื่องของความรักอาจจะเป็นภาวะถ้าคุณเป็นโสดสนิทแล้วมีคนอยากมาขออยากเข้าหาคุณคุณอาจจะไม่ชอบคนที่กำลังจะเข้ามาก็ได้ลำบากใจกับเขาเข้ามานะคะ หรือสีนกเคล็ดคุณจะลุ่มหลงมัวเมาระมัดระวังการถูกชักจูงออกไปในทางที่แบบผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมนะคะเพื่อนๆใครมีคู่แล้วระมัดระวังเจอคู่ซ้อนนะ โอ้ยนั่นนังอะ <laughs> นั่นแหละงักจะงัง <laughs> มาเลยทีเดียวนะคะอินคู่เนี่ยถ้าพลังงานมหาเสน่ห์ของคุณนะมันจะดึงดูดต่อเพศตรงข้ามหรือว่าอาจจะเป็นพลังงานที่คุณทำงานในจอทำงานในออนไลน์สื่อโซเชียลคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วได้ลาภยศสรรเสริญมาจากพลังงานของมหาเสน่ห์ในจุดนี้ถ้าใครเป็นคนโสดเรียกได้ว่าหัวกระไดบ้านนะ ไม่แห้งเลยนะคะหรือคุณจะถูกคู่ที่เป็นคู่กันอ่ะผูกมัดรัดตึงจองจำเอาไว้นะเป็นคู่ที่จองกันเอาไว้นะเนี่ยนะคะพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณแล้วและได้ซึ่งผลประโยชน์ซึ่งกันร่วมด้วยได้โชคลาภจากคนรักได้โชคลาภจากความรักแต่ใครมีคู่แล้วระมัดระวังเห็นมือที่3ไหมหรือว่าพลังงานของมหาเสน่ห์อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนถ้าคุณเป็นคนโสดนะคนนู้นคนนี้ที่อยากเข้ามาหาจนทำให้คุณลำบากใจและไม่อยากจะเลือกใครเลยอะไรแบบนี้นะคะจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ เน้นย้ำเรื่องของการคู่มีคู่ซ้อนนะคะมันเพราะไพ่ใบนี้กับใบนี้ขึ้นมานะคะ จบกิจจบการศึกษาใครอยากเป็นหมอดูเหมือนแม่หมอบ้างยกมือขึ้นนะคะใครที่คอมเมนต์มานะคะ <laughs> ยกมือขึ้นแม่หมอก็จะไม่เห็นหรอกนะ <laughs> นั่นแหละนะคะคอมเมนต์มานะคะอยากเป็นได้เลยนี่เรียกได้ว่าองค์ลงครูบาอาจารย์ครอบครูให้กับคุณแล้วอะนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่อยากจะเป็นหมอดูหรือว่าจบกิจจบการศึกษาจบโรงเรียนนี้อยากมีที่เรียนต่อก็มีที่เรียนจบงานนี้อยากได้งานอื่นรอคอยก็ได้งานอีกก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำเรียกได้ว่าดวงชะตาของคุณนะคะ จะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมหรือว่าการงานของคุณจะได้เลื่อนระดับขั้นอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆความสำเร็จนะคะภายในความสำเร็จ ยกระดับธุรกิจยกระดับฐานะยกคุณจะเป็นบุคคลที่มีบุคคลที่นำหน้าถือตาเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ มาดูสำรับสุดท้ายกัน สรุปแล้วว่าสู้แล้วดีเรื่องอะไร ถ้าสู้แล้วดีเรื่องอะไรคือเรื่องของความร่ำรวยนั่นแหละ แล้วหากถ้าว่า บางคนอาจมีเกณฑ์การได้มรดกด้วย แต่ว่าบางคนอาจจะได้คู่ได้ความรักครั้งใหม่ด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ สิ่งใดที่คุณทำไว้ดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหน้าที่การงานที่คุณทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็จะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวเรื่องของการเงิน หากสู้นะคะ เร่งรีบใส่ปุ๋ยรดน้ำใส่เนี่ยจะเป็นระยะยาวเลยที่คุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพของคนรักคู่ครองหรือของตัวเองให้ดีนะคะเพื่อนๆ มาดูสองสำรับสุดท้าย ความที่ไม่ยอมนะคะ แล้วก็เนี่ยมันอาจหมายความว่าคุณเองอาจจะไม่ยอมต่อคนที่จะมาแบบคดโกงคุณทำให้คุณแบบมาทิ่มแทงหักหลังคุณเนี่ยนะคะ พลังงานเนี้ย ราศีพฤษภนะคะเพื่อนๆ เป็นภพเรือนปุตตะการเริ่มต้นใหม่ไอเดียใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ กับการเริ่มต้นของคุณจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ภพเรือนกุมเป็นภพเรือนกดุมภะซึ่งเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์หรือการเงินนะคะ ความร่ำรวย รายได้ผลประโยชน์ ที่เมื่อกี้เป็น The Bag 10 คาถาน่ะนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ เรียกได้ว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจหลายอย่างอาจต้องแบกรับผิดชอบหลายเรื่องหลายราวก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไพ่ใบแรกตนุของคุณอ่ะเป็น The Empress อ่ะก็เลยไม่ค่อยได้ต้องกังวลกับจุดนั้นนะคะ แต่อย่าวิตกกังวลนะ เพราะการเริ่มต้นของคุณเป็น The Moon นะคะ ปีขานค่ะ โดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย ปีฉลูโดดเด่นทางด้านเพศชายตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย ปีมะแม่โดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย ปีมะแม่ เป็นเทวดาผู้หญิง ราศีตุลเป็นภพเรือนกัมมะนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการงานนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับการงานที่คุณทำก็ได้ช่วงเวลานี้ สรุปนะคะ มีราศีพฤษภราศีตุล ราศีกุม ปีนักษัตริย์มีปีมะแม่ ปีฉลู ปีขาน หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วว่าความกล้าหาญในตัวตนของคุณเองนะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีความกล้าหาญแต่ตอนนี้คุณจะลุกขึ้นสู้แล้วกล้าหาญกับทุกสิ่ง แล้วแม้กระทั่งว่าอะไรที่จะมาล่อลวงคุณ มาหลอกลวงคุณให้คุณลุ่มหลงและมัวเมาเนี่ย คุณเองจะรู้เท่าทันนะคะเพื่อนๆนี่ ใครจะเนี่ยอยู่เหนือผู้ผีปีศาจคุณ คุณไสยมนต์ดำหน่อยนะคะเพื่อนๆยังกระเจิงเลยเจอไพ่พระแม่กาลีหน้าดุเข้าไป <laughs> อย่าได้มาล้ำเส้นเด็ดขาดนี่นะคะ โอเคนะคะ วันนี้หมอทิพย์ก็ต้องขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆชาวมังกรเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรง สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปที่ชอบประกอบได้ทำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้พบคู่ที่ดีนะคะ ขอให้สมปรารถนาเลย วันนี้ไปก่อนแล้วสู้ๆนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนเลิฟๆนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆสู้ไปด้วยกันนะเพื่อนๆสู้ๆนะคะ